รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พิพิธภัณฑ์เมืองพังงาตั้งอยู่ในตำบลท้ายช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพังงา แต่เดิมอาคารหลังนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2473 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เพื่อใช้เป็นศาลากลางจังหวัดพังงา เนื่องจากอาคารหลังดังกล่าวมีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของเมืองพังงา จึงได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากร ให้เป็นโบราณสถานของชาติ เมื่อพ.ศ. 2530 ต่อมาจังหวัดพังงาได้ปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองพังงา และเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2556 มาจนถึงปัจจุบันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือ @Andaman นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เมืองพังงานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่านะคะสำหรับที่พิพิธภัณฑ์เมืองพังงาแห่งนี้นะคะ มีการรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดพังงาไว้มากมายนะคะ ติดตามจากรายการวันนี้ได้เลยค่ะ อาคารพิพิธภัณฑ์เมืองพังงาเป็นสถาปัตยกรรมแบบอาณานิคมหรือโคโลเนียน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจากยุโรป ตัวอาคารมีลักษณะเป็นอาคารขนาดใหญ่ชั้นเดียว ทาด้วยสีเหลือง และประดับตราครุฑไว้หน้าอาคาร บริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์เมืองพังงานะคะ จะมีการจัดแสดงในส่วนของนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการบอกเล่าวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตนะคะ ก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์เมืองพังงาเล่าเรื่องราวรากเหง้าประวัติศาสตร์ของชาวพังงา ตั้งอยู่ในศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่า และต่อมาจังหวัดพังงาก็ได้ปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองพังงา โดยเปิดให้เข้าชมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ ด้านหน้าอาคารจะมีเรื่องราวพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้วยรู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ บริเวณด้านนอกอาคารนะคะ นอกจากมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะคะ ด้านในอาคารพิพิธภัณฑ์เมืองพังงานะคะ ยังคงมีเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวกับเมืองพังงานะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนภายในอาคารแห่งนี้นะคะ ถูกแบ่งให้เป็นห้องต่างๆ เพื่อจะแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับเมืองพังงา ซึ่งมีทั้งหมด 6 ห้องด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะภายในพิพิธภัณฑ์เมืองพังงาแห่งนี้นะคะ เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะมาเจอกับเรื่องราวของพังงานะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องทั้งหมดของเมืองพังงานะคะ ทั้งวิถีชีวิตการแต่งกายนะคะ ที่บอกเล่าในเรื่องของลักษณะทางกายภาพทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ รวมถึงที่เห็นด้านหลังขวัญตรงนี้นะคะ เป็นรถโพนท้องจำลองหรือว่ารถสองแถวของชาวพังงานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของเมืองพังงากันต่อนะคะ ด้านในตามมาเลยค่ะ นี้นะคะข ขวัญก็อยู่กับพี่เจี๊ยบนะคะที่จะให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องราวของเมืองพังงานะคะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอย่างในห้องนี้ค่ะเมื่อเราเข้ามาเนี่ยจะได้พบกับเรื่องราวหรือว่าข้อมูลของพังงาเรื่องอะไรบ้างคะพี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ในห้องนี้นะคะก็จะบ่งบอกถึงมรดกทางธรรมชาตินะคะของทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะคะส่วนสำหรับแล้วก็มีแหล่งโบราณคดีที่ว่า
ค่ะ
ทุกคนให้ความสนใจ อย่างเช่นแหล่งโบราณคดีทุ่งตึก
ค่ะ
ที่มีแหล่งลูกปัดที่สำคัญ
อืม
แล้วเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่แบบงดงามมากก็คือเกาะสุรินทร์เกาะซีมิลันใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างไปเยอะ
อืมค่ะ
เพราะว่าทุกปีทุกปีเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาชม วิถีชุมชนของมอร์แกนด้วย
ใช่ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักๆของพังงาที่มีความสวยงามทั้ง
อันนี้ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
โลกใต้ทะเลรวมถึง
ค่ะ มีการดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทะเลที่สวยงามด้วยแล้วก็ชุมชนมอร์แกนด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นวิถีชุมชนที่ทุกคนก็อยากสัมผัสนะคะค่ะแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์
ค่ะ
ของเราแล้วก็จะมีเป็นห้องๆเนี่ยแบ่งเป็นห้องๆนะคะมีทั้งหมด6ห้อง นี่นะคะอย่างเหมือนท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันจะมีถ้ำพุงช้างที่เป็นทั้ง
อืมค่ะ
ภู เขาใช่ไหมคะแล้วข้างในจะเป็นน้ำเราก็สามารถจะนั่งเรือเข้าไปชม
ค่ะ
ธรรมชาติภายในถ้ำแล้วก็พอนั่งเรือเสร็จปุ๊บก็ออกไปข้างมันก็จะเป็นทะเลใช่ไหมคะก็โอเคสวยงาม
ก็คือเป็นความพิเศษของถ้ำพุงช้างที่ภายในก็จะมีหินงอกหินย้อยสวยงามมากมายใช่ไหมคะ
ใช่คือต้องลอด ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีของอำเภอต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่มีหมดเลย
ค่ะ ทั้ง8 อำเภอเรียกว่าที่นี่ก็คือรวบรวมเรื่องราวของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของพังงาทั้ง8อำเภอเอาไว้ที่นี่นะคะ
ค่ะ มีทุกอย่างเลยแหล่งโบราณคดีที่สำคัญนะคะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีหมดนะคะ
ค่ะ อย่างด้านหน้านี้นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวของพังงาที่บอกว่ามีอยู่ทั้งหมด3ส่วนมีแหล่งดำน้ำชมปะการังแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างก็จะมีบอกไว้ใช่ไหมคะ
อันนี้แหล่งดำน้ำเนี่ยนะคะชมปะการังเราพอเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะบอกเลยว่าตรงนั้นคือแหล่ง
ว่ามีอะไรบ้าง ดูนะคะ อ๋อ ขึ้นไฟตรงนั้นใช่ไหมคะ
ขึ้นไฟเลยว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะคะแล้วก็จะมีของเกาะซิมิลันหมู่เกาะซิมิลันคือมันจะใกล้ๆกันนะคะแล้วก็อ่าว phangnga คือมันจะเป็นแหล่งที่บ่งบอกตรงชมปะการังได้นะคะ
อื ม ค่ะ ก็จะมีว่าที่ไหนบ้างใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเดี๋ยวขอลองกดดูนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ส่วนทางธรรมชาติก็มีเกาะยาวน้อยนะคะ
อ๋อเป็นไฟสีเขียวนะคะ
แล้วจะมีเกี่ยวกับเรื่องหาดต่างๆหาดที่เป็นทะเลเขาจะให้ได้ชมกันมีน้ำตกมีหาดเขาหลักแล้วก็บ่อน้ำพุร้อนก็จะมีใน
อืม
ส่วนห้องนี้นะคะ นี่เป็นที่อธิบายเหมือนห้องแรกเขาจะเป็นลักษณะของถ้ำเขาเขียนที่ว่ามีมนุษย์โบราณเห็นไหมคะเนี่ยจะมีภาพบนฝาผนังโดยใช้เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ยางไม้หรือว่าเป็นพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยเขียนตามฝาผนังอะค่ะแต่มันก็ยังคงอยู่นะคะตอนนี้ก็ยังมีภาพตรงนี้อยู่
ถ้าเราไปที่เขาเขียนจะเห็นภาพแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มันจะเป็นเขาลูกเขาอยู่อะค่ะแล้วมันจะมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นภาพอย่างเงี้ยคือมนุษย์ถ้ำอะค่ะสมัยโบราณ
มนุษย์ถ้ำสมัยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือมีการจำลองให้เห็นว่าเมื่อก่อนมนุษย์ถ้ำมีความเป็นอยู่ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็คือเรียกว่าในห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่
ยุคก่อนประวัติศาสตร์
ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องราวของการเขียนภาพบนฝาผนังมากมายนะคะ
ใช่ ค่ะ เพื่อได้เพื่อคนอื่นคนที่เขาเข้ามาเรียนศึกษาเนี่ยเขาได้รู้ว่าเรานะมาก่อนประวัติศาสตร์มันมีอะไรบ้างเขาก็ได้ไปศึกษาต่ออะค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่ก็จะเห็นเลยวัตถุดิบในการเขียนลักษณะของภาพที่พบเป็นยังไงนะคะมีการ
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะระบุไว้หมดเลยค่ะปกติเนี่ยถ้าแบบสมัยโบราณเอ้ยสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะใช้สี ทาหรือวาดระบายแต่ของทางสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอยู่ใช่ไหมคะก็จะใช้แบบ ของโบราณที่เขามีอยู่ในตรงนั้นอ่ะเขามาใช้ทำแล้วก็เกิดภาพต่างๆในจินตนาการเกิดวิถีชีวิตว่าเขาได้ทำอะไรบ้างเขาก็ตื่นขึ้นมาเขาต้องทำยังไงมันมีคือเขาได้บ่งบอกวิถีชีวิตตรงนั้นเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยต้องไปศึกษาในภาพวาดเนี้ยค่ะ
ก็คือพอเราไปเห็นภาพวาดจริงๆแบบนี้เราก็จะต้องไปดูว่าเขาต้องการสื่อเขาต้องการบอกเล่าอะไรเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะว่า เมื่อก่อนเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรทำมาหากินอะไรวิถีชีวิตเขาทำยังไงเขาก็จะบ่งบอกในภาพวาดตัวนี้มามันก็ได้
ค่ะ
ทะเลนะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
การเดินเรือใช่ไหมคะค่ะ
การเดินเรือค่ะ ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็ทางทะเลนี่หมายความว่าการค้าขายต่างๆเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดกับประเทศต่างๆอะค่ะตรงนี้ก็จะเขาจะบ่งบอกให้เราดูนะคะว่า
อื มค่ะ ถึงความสัมพันธ์ใช่ไหมคะทางการค้าความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะที่เดินทางเข้ามา
ใช่ความสัมพันธ์เมื่อก่อน ว่าเราได้การค้าเราค้าขายกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัยโบราณค่ะเป็นแหล่งโบราณคดี ทุ่งตึกอะค่ะที่มีความสำคัญอย่างเช่นลูกปัดโบราณที่เขาขุดพบนะคะก็จะมีค่ะใช่ค่ะลูกปัดโบราณที่จะขุดพบที่อำเภอตะกั่วป่า
นี่นะคะ ค่ะ
จังหวัดพังงาเนี่ยค่ะเมื่อก่อนจะเป็นจะเรียกว่าเมืองตะโกลานะคะ เป็นเมืองที่ นานมากที่เขามีการ เส้นทางเหมือนที่บอกเส้นทางทางทะเลเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเพราะมีการค้าขายมีการขายกันแล้วก็ ฝังมั่งอะไรมั่งใช่ไหมคะทางโบราณแหล่งโบราณคดีเขาก็มาขุดพบแล้วเขาก็ได้วิจัยกันว่าโอเคนะกี่ปีแล้วที่มีการค้าขายเชื่อมโยงกับทางตะกั่วป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือทำงานไปควบคู่กับนักโบราณคดีด้วยกรมศิลปากรด้วยนะคะเพื่อจะพิสูจน์ว่าร่องรอยความเจริญที่เข้ามานั้นมีมาตั้งแต่ยุคไหนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เทวรูปพระนารายณ์ที่เขาพระเหนือที่ขุดพบที่ของตะกั่วป่านี่นะคะ จะเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ
พระนครใช่ไหมคะ
ส่วนเทวรูปพระนารายณ์ที่เขาพระนารายณ์ที่อำเภอกระปงนะคะก็จะเก็บรักษาไว้ที่ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะทั้งสองที่นี่คือจะดูแลรักษา องค์เทวรูปไว้ซึ่งเป็นของแท้นะคะส่วนองค์อื่นๆที่จำลองเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังมีเหมืองแร่ที่ว่าสร้างรายได้ให้กับชาวพังงานะคะการทำแร่ดีบุกอะค่ะ
ก็คือในยุคนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรุ่งเรืองนะคะก็
ค่ะ
ส่วนปัจจุบันนี้แร่เราก็หมดไปไม่ค่อยมีทำแล้วนะคะ
เพราะพังงาในยุคก่อนหน้านี้คือขึ้นชื่อในเรื่องของแร่ดีบุกใช่ไหมคะเป็นเมืองแห่งแร่ดีบุกด้วยที่มีการค้นพบเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเราส่งออกเยอะๆแล้วเป็นรายได้หลักของจังหวัดพังงาสมัยก่อนนะคะตอนนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ การท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้หลัก
คุณผู้ชมคะอย่างวันนี้นะคะพี่เจี๊ยบก็นำชมมาตั้งแต่ฐานแรกที่เราได้รู้จักกับพังงาแหล่งท่องเที่ยวของพังงารวมถึงได้มารู้จักกับพังงาในอดีตว่ามีการค้าอย่างไรมีความเป็นอยู่ยังไงนะคะและภายในห้องนี้ค่ะก็มีการบอกเล่าในเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะซึ่งตั้งแต่เมืองพังงาเมืองตะกั่วป่าแล้วก็เมืองตะกั่วทุ่งรวมถึงสินค้าต่างๆในเมืองพังงามีอะไรบ้างวันนี้ก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะคะที่นำขวัญชมภายในพิพิธภัณฑ์เมืองพังงานะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่คนพังงาการแต่งกายเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้องจัดแสดงที่ 4 คนพังงา ห้องนี้จะแสดงเรื่องราวของผู้คนในจังหวัดพังงา ซึ่งประกอบด้วยคนกลุ่มหลัก 4 กลุ่ม ได้แก่ชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม ชาวไทยเชื้อสายจีน บาบายะหยา และชาวเล นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงภาษา ตำนานพื้นบ้าน ศาสนาและความเชื่อของกลุ่มคนต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงการแสดงเครื่องแต่งกายของชนกลุ่มต่างๆด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับพี่หนุ่ยนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของห้องนี้นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่รวบรวมเรื่องราวของการแต่งกายวิถีชีวิตชาวพังงาดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาในห้องนี้นะก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายในเรื่องของวิถีชีวิตการแต่งกายเล่าให้ฟังหน่อยค่ะมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะพูดถึงว่าห้องนี้เป็นห้องที่4นะคะของพิพิธภัณฑ์เมืองพังงานะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนพังงาทั้งหมดนะคะซึ่งคนพังงาจะมีกลุ่มชาติพันธุ์นะคะอยู่ด้วย4กลุ่มก็คือเป็นคนไทยเชื้อสายพุทธคนไทยเชื้อสายมุสลิมแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนนะคะแล้วก็ยังมีชนกลุ่มน้อยก็คือชาวเลนะคะซึ่งแต่ละ กลุ่มชนนะคะจะมีความแตกต่างในเรื่องวิถีชีวิตกันไปบ้างนะคะแต่ก็มีการผสมกลมกลืนในเรื่องวิถีวัฒนธรรมที่ลงตัวนะคะอยู่กันอย่างมีความสุขเป็นเมืองแห่งความสุขนะคะแล้วก็พอมาพูดถึงเรื่องการแต่งกายนะคะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคนจังหวัดพังงานะคะจะมีการแต่งกายโดยเฉพาะของผู้หญิงนะคะที่มีลักษณะที่เป็นไปนะคะจากความดั้งเดิมก็คือใส่ผ้าถุงสำหรับการแต่งกายของผู้ชายนะคะเวลาอยู่พื้นบ้านทั่วๆไปก็จะมีผ้าขาวม้าหรือนุ่งกางเกงนะคะเสื้อทรงกระบอกนะคะ
ห้องจัดแสดงที่ 5 มรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ห้องนี้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวพังงา ที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีต ได้แก่การประกอบอาชีพประมง การเกษตรกรรม การทำเหมืองแร่ วัฒนธรรมประเพณี เทศกาล ศิลปะการแสดง และการละเล่นที่สำคัญค่ะ อย่างห้องนี้นะคะพอเราเข้ามาก็เห็นด้านหลังเราก็จะมีในส่วนของยางพาราเพื่อเศรษฐกิจของชาวพังงานะคะแล้วก็มีการจำลองคนวิถีชีวิตคนกรีดยางด้วยนะคะ ห้องนี้คือห้องอะไรนะคะพี่หนุ่ย
มรดกวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะที่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นผลสืบเนื่องจากการประกอบอาชีพซึ่งคนพังงาจะประกอบอาชีพหลักก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะแล้วก็จะมีการทำประมงนะคะเราจะเห็นว่าจะมีเครื่องมือเครื่องใช้นะคะที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึงว่า
ค่ะ
ชาวบ้านเขาจะทำกันขึ้นมาเองเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ อาหารนี่ก็จะสืบเนื่องมาเรื่องประเพณีเหมือนกันเห็นไหมมันจะเกี่ยวเนื่องในวิถีชีวิตหมดเลยนะคะ
ค่ะ ความเป็นอยู่นะคะก็มีอาหารขึ้นมานะคะ
อันนี้จะเป็นค่ะ ในงานบุญศาสตร์เดือน10ก็จะมีขนมหลักๆก็คือขนมลาอะไรเงี้ยนะคะมันยังมีขนมเทียนขนมต้นใต้นะคะ
ขนมลา ค่ะ
อีกเยอะแยะเลยนะคะอันนี้ขนมต้มนะคะ ขนมต้ม
ขนมต้มใบกระเพาะนะคะก็จะเห็นมันจะมีขนมหลากหลาย
ใบกระเพาะค่ะ ใช้ ค่ะ
อันนี้สำหรับในส่วนของงานบุญงานสำคัญประเพณีศาสตร์เดือน10นะคะ
งานบุญ ใช่ค่ะค่ะถึง
ต่อมาอาหารว่างค่ะ
อาหารว่างอันนี้ขนมเต้าซ้อนี่ก็
ประจำของพังงานะคะเต้าซ้อนะคะ
พังงาเลยอันนี้ขึ้นชื่อนะคะขึ้นชื่อเลยเป็นของฝาก
มาพังงาต้องทานเต้าซ้อ ไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงพังงาใช่ไหมคะ
ค่ะมาไม่ถึง <laughs> ค่ะ
ลูกจันทร์ด้วยนะคะ
ลูกจันด้วยค่ะลูกจันแช่อิ่ม
ค่ะเป็นอาหารว่างหรืออาหารหวานก็ได้นะคะ
นะคะเป็นอาหารว่างอาหารหวาน ค่ะ แล้วก็อาหารปักใต้ที่เป็นที่นิยมอีกนะคะก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบเนื่องจากว่าเรามี
อื ม ว้าว
พื้นที่ใกล้ทะเลเราก็จะมีกุ้งเสียบใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ กุ้งเสียบเยอะใช่ไหมคะ
นี่มีอาหารคาว
อาหารคาว
น้ำพริกกุ้งเสียบอันนี้น้ำชุบ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะเพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะใส่กุ้งสดหรือว่าใส่
อื ม
ปลาจิงจางนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีผักเครื่องเคียงนะคะประดับสวยงาม
ค่ะ
อันนี้อาหารรสเด็ด ก็คือแกงพุงปลาหรือว่าไตปลานั่นเองนะคะค่ะ
แกงพุงปลาหรือว่าไตปลาใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เรียกว่าชาวพังงานั้นมีวัฒนธรรมเรื่องการกินค่อนข้างพิถีพิถันจะมีอาหารที่หลากหลายจริงๆนะคะ
ใช่ หลากหลายก็อาจจะเอาผลิตภัณฑ์ที่อย่างเช่นว่าเขาเกิดจากการถนอมอาหารอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
มา ปรุงประดิษฐ์ประดอยนะคะเป็นอาหารรสเลิศนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับคนปากใต้เลยนะสตอ
พลาดไม่ได้คือสตอค่ะ
ผัดกะปิด้วยใส่กุ้ง
ค่ะ ต้องหาเวลามาทานค่ะเพราะว่าอาหารใต้นั้นเผ็ดและอร่อยจริงๆนะคะ
<laughs> มา อร่อยมากค่ะ
ค่ะ
รสชาติเข้มข้น
เข้มข้นนะคะ
ค่ะ
ห้องจัดแสดงที่ 6 เอกลักษณ์ สถาปัตยกรรม ห้องนี้นำเสนอเกี่ยวกับมรดกทางสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่และทรงคุณค่าของจังหวัดพังงาได้แก่ศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่า จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นอกจากนี้ยังแสดงเรื่องราวของชุมชนเก่าแก่ในเมืองพังงาได้แก่เมืองเก่าตะกั่วป่าและบ้านเรือนแบบดั้งเดิมของชาวพังงา สถาปัตยกรรมเหล่านี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่จะแสดงให้เห็นพัฒนาการของบ้านเมืองในแต่ละยุคสมัย และแสดงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านสถาปัตยกรรมของชาวพังงาได้เป็นอย่างดีค่ะ
มาที่ห้องเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมนะคะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดพังงามากเลยนะคะ ที่ยังมีสถาปัตยกรรมที่คู่บ้านคู่เมืองของพังงาให้ได้เห็นอยู่นะคะ ก็คืออาคารชิโนโปรตุกีสนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ตั้งแต่เนี่ยที่จวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะ
ค่ะ
ที่อำเภอเมืองก็ยังมีอาคารหลังเก่าๆที่ให้เราเห็นอยู่นะคะ ซึ่งสื่อความเป็นสถาปัตยกรรมคู่เมืองพังงานะคะ
ก็คือเรียกว่ามาพังงายังมีอีกหลายที่ที่สามารถให้เราได้พบเจอกับความงดงามของบ้านเรือนอาคารและก็การก่อสร้างในอดีตใช่ไหมคะก็คือสถาปัตยกรรมที่อยู่คู่กับเมืองพังงา
เรื่องโบราณสถานก่อนนะคะ ก็คือก็มีลักษณะผสมนะคะ
ค่ะ
ผสมกันระหว่างสถาปัตยกรรมนะคะ
อืม
ของ อยุธยาบ้างนะคะ
ค่ะ
สุโขทัยนะคะ แล้วก็ ภาคใต้เราก็จะเป็นเรือนลักษณะทรงปั้นหยานะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้จะมีให้เห็นก็ โดยเฉพาะชนมุสลิมยังมีอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะการยกพื้นสูงนะคะ ยกพื้นสูงแล้วก็มีหน้าจั่ว ทรงสูงนะคะ
อืมค่ะ
แล้วโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์เมืองพังงาก็เป็นลักษณะของอาคารทรงปั้นหยานะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่ยนะคะที่เป็นไกด์กิตติมศักดิ์นะคะนำขวัญนะคะชมตั้งแต่ในเรื่องของการแต่งกายของเมืองพังงานะคะความเป็นอยู่วิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวพังงาแล้วก็มาสิ้นสุดที่ห้องนี้นะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านเรือนนั่นเองนะคะขอบคุณพี่หนุ่ยมากเลยค่ะวันนี้นะคะได้รับความรู้อย่างเต็มที่เลยละค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปชมกันต่อกับพิพิธภัณฑ์เมืองพังงาต่อค่ะ พิพิธภัณฑ์เมืองพังงาเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมคู่เมืองพังงาที่เต็มไปด้วยความรู้เกี่ยวกับจังหวัดพังงาอย่างครอบคลุมรอบด้าน ทางด้านสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศทรัพยากรธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาการทางประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองศาสนาความเชื่อประเพณีและวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นมรดกท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาสัมผัสถึงร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของเมืองนี้ และแสดงให้คนทั่วโลกได้เห็นถึงอารยธรรมที่งดงามของแผ่นดินไทยด้วย และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่พิพิธภัณฑ์เมืองพังงานะคะ จากศาลากลางจังหวัดพังงานะคะ สู่แหล่งเรียนรู้โบราณสถานของชาตินะคะ มาสู่ความเป็นแหล่งเรียนรู้ที่คู่กับชาวพังงานะคะ ที่คอยบอกเล่าตัวตนของชาวพังงาให้กับลูกหลานชาวพังงานะคะ ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมของท้องถิ่นของชาวพังงานะคะ ทั้งการแต่งกายอาหารความเป็นอยู่ รวมไปถึงบ้านเรือนสมัยโบราณด้วยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถจะแวะเวียนมาชื่นชมความงดงามเหล่านี้ได้นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์เมืองพังงานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ